สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อิงค่ะ ตูนค่ะ
อันค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
เนยจ้า
ไอจ้า
เขาส่งมาไหนก็ต้องไปอย่างนั้นเหรอโอเคเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะคะก็คือเกมนับ1 ถึง 6ตามจำนวนสมาชิกเลยเนาะกฎง่ายๆก็คือห้ามไม่พูดห้ามนับซ้ำแล้วก็ห้ามนับเป็นคนสุดท้ายนะคะเดี๋ยว พี่ตากล้องของเรานะจะเป็นคนพูดว่าเริ่มเกมเราจะเล่นทั้งหมด5เซตนะคะ
เริ่ม
ยัง ใครที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะโดนทำโทษนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
แปด
เริ่มครับ
1 2
3
เรารอด
3
ไม่รอดไม่พูดก็โดนไง
อะไรอ่ะ
เขาบอกไม่พูด
เข้าใจแล้วยังไงแล้วตัดต่อเลยเหรอ
เกมสอง
เอาเกมสอง
อันนี้เราอันนี้
เกมก็เรากูดิ
อันนี้
เริ่มครับ
1
2 3 4
ไม่พูดเลยทีเนี้ย
ใครอ่ะ
ไม่พูดแล้วทีเนี้ย
2
เริ่มครับ
1
2 3 4
5ยังไม่สูสีกับน้อง
เดี๋ยวนะ2กับ2เลยนะไม่เลยนะ เขาหน้าเหมือนทหารแบบ1 2 3
1 2 3 4 5ยังไม่สูสีกันเนาะ
นี่เราไปไหนละ
เราตรีเราตรี
ต่อไปเราตรูเราตรีต่อไปเราโปรเราโปร
เริ่ม
หนึ่ง
2
3
4
ฉันคือคนที่คิดว่าฉันจะลงเลขไหนแล้วเพื่อนก็พูดมา รอบสุดท้ายนะคะเราจะมาดูกันว่าใครที่ได้คะแนนน้อยสุดก็คือจะโดนนะคะ
เริ่มครับผม
1 2
3
เรารอดเรารอด1 2
3
แสดงว่าผู้แพ้ของเราวันนี้ก็คือ
แต้วแล้ว
มาเปิดตัวแต้วแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะหมายเองค่ะคนแพ้
3
เริ่มครับ 1 2 3 4 5เริ่มครับผม 1 2 3
วันนี้มาเพลงร้องเพลง
เพลงเหรอ
วอเอเอ
โอเค เริ่มค่ะ
Are you ready?
Are you ready? มันร้องเป็นจังหวะยังไงร้องไม่ตรงจังหวะ
ร้องก่อนเนื้อก็มี
เอาใหม่
บาเชียว
มันในโลก เอาเลในจอบไลน์แบบวอเอเอเอ มันไม่ได้มันร้องเป็นจังหวะไม่ได้
ยังไม่จบประโยคเลย
วอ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  มีแต่คนแกล้งอ่ะ มันก็อย่างเงี้ยทั้งเพลงอ่ะ
เดี๋ยวมันมีแบ็คพิงด้วย
วอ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  หนึ่งสองสาม
ชอบชอบ
มองกล้องได้เลยครับมองกล้อง
น่าลุกขึ้น น่าลุกขึ้น ค่ะวันนี้ก็ขอฝากช่องของเราด้วยนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง บ๊ายบาย